สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Preme Girl นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากิน ปิ้งไก่ค่ะทุกคนดูสิ นี่นะคะเป็นเกลือนะ อย่าตกใจนะ มันเป็นเกลือนะคะ ทุกคนไม่ได้หมักนะคะ แค่ใส่เกลือแล้วก็ เสร็จเลยนะคะ ทุกคน หน้าสดรอดไหมคะ หน้าสดรอดไหม กล่องข้าวเหนียวคู่ใจนะคะ อายหน้าสดตัวเองมากค่ะทุกคน ว้าว ตอนนี้นะคะ ทุกคนสภาพถ่ายคลิปคือไม่ไหวนะคะ เพราะว่าลมแรงมากนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปจบหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามารีบกินกันเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก คือทุกคนคะเมื่อคืนนะคะเป็นนอนทับหูตัวเองแบบนี้อ่ะ มันแบบ เจ็บมากนะคะ ตอนนี้คือแบบเคี้ยวแบบ ทรมานมากค่ะทุกคน ปวดฟันมาก มาค่ะทุกคน วันนี้นะคะไม่มีถ่านนะคะ ทุกคนอาศัยไฟนะคะ จากฟืนนะคะ ที่มันเป็นถ่านออกมาเนาะ ก็เลยแบบอาจจะแบบ สุกบ้างไม่สุกบ้างเนาะก็กินกินไปเถอะ จ้ำเกลือค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนคือ โทรศัพท์ก็จะพังแล้วนะคะ แล้วก็ ทั้งพายุทั้งลมนะคะ ก็โอ๊ย น่ารำคาญมากค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมีแผนว่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ แต่ไม่รู้ว่าจะจริงๆหรือเปล่า แรงมากค่ะทุกคน แห้งมาก นะคะ ไม่รู้ว่านะคะ ถ้าโทรศัพท์เครื่องนี้พังนะคะ ไม่รู้ว่า YouTube นะคะ จะเดินหน้าต่อยังไง เนาะ คิดหนักมากจริงๆ ก็ ไปก่อนนะคะทุกคน โทรศัพท์มันแบบ ชุบให้แตกเลย บ๊ายบายค่ะ